แม่ตบฉันทำไมอ่ะ
มึงจะสงสัยใครกูไม่เคยว่าแต่นี่พี่ชายแท้ๆของมึง เขาไม่ทำเรื่องชั่วๆแบบที่มึงคิดหรอกนะอีไหม
แม่จะไปรู้ได้ยังไงอ่ะ อ๋อ พี่นัทมันลูกรักของแม่อยู่แล้วนี่ส่วนฉันมันลูกชังแม่รักลูกไม่เคยเท่ากันน่ะ
นี่ อย่าก้าวร้าวกับแม่นะเว้ย ฉันขอเตือนไว้ก่อน
ทำไมก็มันเรื่องจริงอ่ะ
นี่ หัดแหกตาดูซะบ้างนะที่กูรักพี่มึงมากกว่าเพราะพี่มึงเขาทั้งเก่งทั้งเรียนดีและหน้าที่การงานเขาก็ดีเขาไม่มาทำเรื่องแบบที่มึงคิดหรอกอีไหม
นี่จอนช่วยด้วยค่ะใครอยู่ข้างนอกช่วยด้วยค่ะไอ้จอน
โอ๊ยเจ็บ ไอ้ไหม
พี่นะ
อีไหม อีน้องชั่ว มึงทำกูเจ็บ
ลูกพี่เขาทำอะไรในห้องฉันล่ะขโมยอะไรปะเนี่ย ฮะ
ไหมเสียงดังเอะอะโวยวายอะไรกันเนี่ยฉันจะนอน อ้าวนัท กลับมาบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยลูกหิวข้าวไหมกินอะไรมาหรือยัง แล้วนั่น หัวไปโดนอะไรมาลูกโอ้ยเลือดออกด้วย เจ็บหน่อยนะลูก อีลูกเวรเกือบทำตาพี่ชายตัวเองบอดแล้วไหมล่ะ
ฉันจะไปรู้ไหมล่ะแม่ แล้วพี่นัทเข้าไปทำอะไรในห้องฉันล่ะแอบขโมยอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย
เปล่า ห้องมึงมีอะไรน่าขโมยวะ
ฉันไม่เชื่อหรอกไหนเอามาดูดิเอาอะไรไปบ้างเนี่ยของฉันหรือเปล่า
เฮ้ยหยุดก่อนนะเว้ย ฉันบอกให้หยุดอีนางไหมหยุด
แม่ตบฉันทำไมอ่ะ
มึงจะสงสัยใครกูไม่เคยว่าแต่นี่พี่ชายแท้ๆของมึง เขาไม่ทำเรื่องชั่วๆแบบที่มึงคิดหรอกนะอีไหม
แม่จะไปรู้ได้ยังไงอ่ะ อ๋อ พี่นัทมันลูกรักของแม่อยู่แล้วนี่ส่วนฉันมันลูกชังแม่รักลูกไม่เคยเท่ากันน่ะ
นี่ อย่าก้าวร้าวกับแม่นะเว้ย ฉันขอเตือนไว้ก่อน
ทำไมก็มันเรื่องจริงอ่ะ
นี่ หัดแหกตาดูซะบ้างนะที่กูรักพี่มึงมากกว่าเพราะพี่มึงเขาทั้งเก่งทั้งเรียนดีและหน้าที่การงานเขาก็ดีเขาไม่มาทำเรื่องแบบที่มึงคิดหรอกอีไหม มึงอะให้ได้ดีสักครึ่งหนึ่งของพี่เขาก่อนเถอะมึงค่อยมาสงสัยเขา นี่ พรุ่งนี้เตรียมเงินค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟไว้ให้กูด้วยกูจะเข้าไปเอา ไปนัดกินข้าวกันลูก
ครับแม่
แม่นะแม่ ฉันทำอะไรอ่ะ มันก็ไม่เคยถูกใจ ไม่เคยอยู่ในสายตาแม่อยู่แล้วนี่ คอยดูเหอะ สักวันแม่จะต้องเสียใจ
สวัสดีครับคุณไหม
อ้าวคุณตี สวัสดีค่ะ
อเมริกาโน่เหมือนเดิมครับ
รอสักครู่นะคะ
คุณไหมครับ
คะ
ทำไมไม่จ้างลูกน้องมาช่วยสักคนล่ะครับ
อ๋อ ไหมทำคนเดียวได้ค่ะ ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย
นี่นางไหม ฉันมาเงินที่บอกไว้เมื่อวานน่ะ
รอแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ เดี๋ยวไหมทำกาแฟให้ลูกค้าก่อน
ไม่ได้เร็วๆฉันรีบ
ไม่เป็นไรครับผมรอได้
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็มีผู้ชายมายืนเฝ้าเหรอ แต่ดูท่าทางกระจอกไปหน่อยนะ หาที่ดีกว่านี้ไม่ได้หรือไงไฟต่ำจริงเลย
นี่ค่ะแม่
แล้วเย็นอย่าลืมซื้อกับข้าวกลับไปด้วยล่ะ
ค่ะ
อีไหม กว่ามึงจะกลับบ้านมาได้เนี่ยกูหิวไส้แทบขาดอยู่แล้วมัวแต่อ่อยผู้ชายอยู่ละสิ
ก็ช่วงนี้ร้านกาแฟของฉันมันยุ่งยุ่งอ่ะแม่ ฉันว่าจะรับสมัครพนักงานที่ร้านไว้สักคนหนึ่งอ่ะ
อีร้านนั้นน่ะนะ กูเห็นมันจะเจ๊งแหล่ไม่เจ๊งแหล่อยู่แล้วเมื่อไหร่มึงจะปิดมันไปสักทีวะ
ก็ถ้าปิดร้านจะไปทำมาหากินอะไรกันล่ะแม่ ไหนจะค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟสารพัดเลยอ่ะ
อีไหม นี่มึงทวงบุญคุณกูเหรอฮะอีลูกเนรคุณ อีสันดานปากดีเหมือนพ่อมึงไม่ผิดเลยนะ
โอ้ยแม่ พอเหอะมากินข้าว
ทำไมนะ แกถึงไม่ทำงานบริษัทดีๆเหมือนพี่แกบ้าง
ก็ที่ฉันทำงานที่ร้านกาแฟเพราะว่ามันใกล้บ้าน จะได้อยู่ดูแลแม่ได้ไง ไม่ใช่ไปทำงานไกลหูไกลตาแบบพี่นัทอ่ะ ไม่แน่นะ อยู่ไกลหูไกลตาแบบนั้นอ่ะ อาจจะทำอะไรไม่ดีไม่ดีอยู่ก็ได้
มึงนี่ แม่เจ็บเจ็บมึงมาว่าลูกรักกูได้ยังไงฮะ วันนี้กูไม่ตบมึงก็บุญแค่ไหนแล้วเนี่ย กูไม่แดกแล้วลมเสีย
อ้าววันนี้ไม่ไปทำงานเหรอพี่นัท
มีงานทำที่ไหนล่ะ บริษัทของฉันก็ปิดตั้งหลายเดือนละ
อ้าวทำไมล่ะพี่
ก็ของที่นำมาขายอะดิ ถูกจับได้เป็นของปลอมของหนีภาษี ฉันขายมาได้ตั้งหลายปีแล้ว แต่มาถูกจับได้ตอนนี้อะ
แต่พี่ก็ปิดบริษัทหนี เป็นหนี้คนอื่นแล้วไม่ยอมใช้คืนเขาแบบนี้เนี่ยนะ
ใครบอกว่าฉันไม่มี ฉันไปขโมยเงินน้องสาวฉัน ได้มาตั้งหลายบาท
ไม่รู้แหละฟ้าไม่อยู่กับพี่แล้ว ฟ้าจะไม่ยอมให้ลูกของฟ้าลำบากเด็ดขาดอะ
อะไรนะ ฟ้าท้องเหรอ
ก็ใช่นะสิแต่ฟ้าว่าจะไปเอาเด็กออกอะถ้าอยู่กับคนไม่มีอนาคตแบบพี่เนี่ยอยู่ไปก็เหมือนตกนรกทั้งเป็น
เดี๋ยวฟ้า ฉันคิดอะไรออกละ ฉันไม่อยากจน ฉันอยากมีเงิน ฉันมีวิธีรวยแล้วฟ้า
วิธีอะไรของพี่
ฟ้า เดี๋ยวฟ้าชวนแม่คุยไปพลางๆนะ แล้ว อย่าให้แม่เห็นนะ ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่
ได้ ตามนั้น
โหยลูกแม่เนี่ยตาถึงแท้ๆ หนูนี่สวยจริงๆเลยว่าแต่ชื่ออะไรเหรอลูก
ชื่อฟ้าค่ะ
โอ้ชื่อก็เพราะ
นานๆเนี่ยฉันจะกลับบ้านมาสักที เดี๋ยวแม่คุยเล่นกับเมียฉันไปพลางๆก่อนนะจ๊ะ ฉันขอเข้าครัวแป๊บหนึ่ง
<laughs> ได้ลูก
คุยกับแม่ก่อนนะฟ้า
คุณแม่สบายดีนะคะ
สบายดีจ้า
แล้วปกติคุณแม่อยู่คนเดียวเหรอคะ
กลางวันแม่ก็อยู่คนเดียวอย่างนี้แหละ
เจอแล้ว โฉนดที่ดิน คนอย่างมึงไม่ทันกูหรอกอีไหม อีน้องโง่ แม่วางกระเป๋าตังค์ไว้ตรงนี้ มันอันตรายมากเลยนะจ๊ะ แต่ไหนๆก็ไหนๆละ ฉันเอาเงินไปดูแลให้ก่อนแล้วกัน ฉันกับเมียขอตัวกลับก่อนนะจ๊ะ แล้วไว้จะกลับมาเยี่ยมใหม่
โชคดีนะลูก
สวัสดีครับแม่ ไป
เอาโฉนดบ้านหลังนี้มาได้แล้ว พี่จะเอาไปทำอะไรต่อ
ถามโง่ๆก็ไปขายสิวะ น่าจะขายได้สัก3 ล้าน ฉันรู้จักคนหนึ่งอ่ะ เขาเป็นเศรษฐี เขารับซื้อที่ดิน
มันจะดีเหรอพี่ ถ้าเราขายบ้านหลังนี้ไป แล้วแม่กับน้องสาวพี่จะอยู่ไง จะย้ายไปอยู่ที่ไหนกัน
เอานะ มันคงจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดของเรา เราขายบ้านแล้วก็ไปอยู่ที่อื่นกัน ส่วนเรื่องที่นี่ ปล่อยให้นางใหม่มันจัดการเองแล้วกัน
มันจะช้าอยู่ทำไมล่ะ
สวัสดีครับ พอดีผมได้คอนแทคมาจากเพื่อนนะครับ ผมก็เลยอยากติดต่อเสนอขายบ้านให้กับคุณครับ ครับ
ค่าส่วนกลางเลยมาเก็บวันนี้วะ อ้าว เฮ้ย เงินฉัน นี่มันหายไปไหนหมดเนี่ย อีไหม นางไหม มึงนี่มันสันดานขี้ขโมยจริงๆนะขโมยได้แม้กระทั่งเงินพ่อแม่
หนูเปล่านะแม่ หนูไม่ได้ขโมย
มึงอย่ามาตอแหลถ้าไม่ใช่มึงแล้วจะเป็นใคร
ก็บอกว่าหนูไม่ได้เอาไปไงแม่ แม่ลองไปถามลูกชายตัวดีของแม่เหอะ
อย่าครับคุณน้า
สกปรกมือแก แกไม่ต้องมาโทษพี่แกเลยนะ พี่แกไม่ใช่คนแบบนั้น
ก็บ้านเรามันมีกันอยู่แค่เนี้ย แล้วไหมสาบานว่าไหมไม่ได้ทำแล้วก็ไม่คิดจะทำด้วย
เรื่องชั่วๆแบบนี้มีแต่แกเท่านั้นที่ทำ
แล้วแม่คอยดูเองแล้วกัน
คุณโอเคนะครับ
โอเคค่ะ คือ ไหมกับแม่อะเป็นแบบนี้กันเป็นปกติอยู่แล้วอะค่ะ
ฮะ อะไรนะ ลูกชายฉันเอาบ้านไปขาย ไม่จริงอ่ะ มันต้องมีอะไรเข้าใจผิดกันแน่ๆเลยค่ะ ไม่ ยังไงฉันก็ไม่ย้ายออก เพราะที่นี่คือบ้านที่ฉันรัก
แม่
ไม่
ไม่เป็นไรนะแม่ ไหมรู้เรื่องหมดแล้ว เจ้าหนี้เพิ่งโทรมาหาไหมเองจ้ะ
ไม่จริงใช่ไหมลูก เขาจะมายึดบ้านเราวันมะรืนนี้แล้ว นี่เราต้องไปนอนข้างถนนกันจริงๆเหรอลูก
ไม่หรอกจ้ะแม่ ไหมไม่มีทางปล่อยให้แม่ของไหม ต้องไปนอนข้างถนนหรอกนะ ไหมจะจัดการปัญหาทุกอย่างเองจ้ะแม่ ไม่เป็นไรนะแม่
คุณไหมครับ นี่ครับผมเอามาคืน
โฉนดที่ดิน
ใช่ครับ
นี่คุณเอามาได้ยังไงอะคะ
ก็พี่ชายคุณไปขายให้เพื่อนผม ผมก็เลยขอซื้อต่อมาครับ
แล้วคุณเอาเงินที่ไหนมาไถ่คืนล่ะคะ ไหนคุณบอกว่าเป็นแค่พนักงานธรรมดาธรรมดา
ก็เงินผมสิครับ
ไม่จริงอ่ะ
จริงสิครับคุณน้า ไหนๆเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วนะ ผมก็จะเล่าความจริงให้หมด ความจริงผมเป็นเจ้าของบริษัทเครื่องดื่มนะครับ ที่มาร้านคุณไหมทุกวัน ก็เพราะกาแฟคุณไหมอร่อย ผมก็เลยอยากจะชวนให้มาร่วมหุ้น เปิดคาเฟ่ให้ใหญ่กว่านี้
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ส่วนเรื่องของพี่ชายคุณ ตอนนี้กำลังถูกดำเนินคดีเรื่องเก่าๆอยู่อะครับ เดี๋ยวผมจะไปประกันตัวให้นะครับคุณน้า
ไม่ต้องหรอกค่ะ ปล่อยให้เป็นแบบนี้เลยดีแล้ว ให้นัดเขาได้รับกรรมของเขาไป ไหม แม่ขอโทษนะลูก ที่ผ่านมาที่แม่รักลูกไม่เท่ากัน
ไม่เป็นไรเลยจ้ะแม่ แต่ว่าไหมอยากรู้ว่าทำไมแม่ถึงไม่รักไหมเลยอะ
คือตอนที่ใหม่เกิด เราเพิ่งเสียพ่อไป ธุรกิจก็ล้มเหลว แม่ไม่คิดว่าไหมเป็นตัวซวย
แม่ก็เลยไม่ได้รักใหม่เลยลูก แม่ขอโทษนะลูกนะ ไม่เป็นไรจ้ะแม่ ไหมรักแม่นะ ไม่เป็นไรจ้ะแม่เข้าใจแม่นะ ร้องไห้ทำไม ไม่เป็นไรเลย แม่